สวัสดีครับ ผมเจนะครับ และนี่คือ เช็ค อ่ะคลิปคลิปนี้นะครับ เราก็มากับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แต่มันไม่ใช่บะหมี่ธรรมดาครับ แต่มันเป็นบะหมี่ชาไข่มุก บะหมี่ชาไข่มุกเนี่ยนะ มันมีทั้งแบบเย็น แล้วก็อยากกินแบบร้อนก็มี แต่มันไม่ใช่ชาไข่มุกธรรมดานะ มันเป็นต้มยำอ่ะ มันแบบต้มยำชาไข่มุกอ่ะ รสชาติมันเป็นยังไงวะ เป็นต้มยำแล้วก็มีไข่มุกอย่างนี้เหรอ อันนี้คือผมไม่เคยกินนะ ผมเห็นว่า เอ๊ะ มันแปลกดีก็เลยลองสั่งมากินนะ เปิดข้างในเลย โอ้โห ไข่มุกเหรอเนี่ย นี่ไข่มุกฮะ คือถ้ามองในกล้องมันอาจจะเป็นแบบ เห็นไหม ผมไม่รู้ว่าในกล้องมันเห็นหรือเปล่านะ แต่ว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบไข่มุกเม็ดเล็กๆอ่ะ มันไม่ได้เละ มันไม่ได้เละรวมกันหมดนะ มันจะเป็นแบบเออไข่มุกแยกเป็นเม็ดเม็ดเม็ดอยู่อ่ะ และอันนี้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นหลอด เฮ้ย นี่มีหลอด มีหลอดไว้ให้ดูด ดูดน้ำ ไอ้เหี้ยน้ำต้มยำดูด อันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงปกติ อันนี้ก็เป็นส้อมนะครับ แล้วนี่ก็เป็นเส้น เส้นดูธรรมดามากนะ มันดูแบบเป็นเหมือนบะหมี่ธรรมดาเลย ไม่มีอะไรมาก แล้วก็หมดแล้วครับ โอเค เดี๋ยวเราลองเอาน้ำมาใส่ในนี้เลยแล้วกัน เดี๋ยวเราจะใส่เครื่องปรุงไปก่อนนะฮะ เฮ้ย อันนี้เป็นผงสีขาวอะ เนี่ย เนี่ยเป็นผงสีขาวเลย ไม่มีรสชาติเลยเลย อ๋อ ออกนมนม เออ ออกนมนมนิดๆ เป็นต้มยำแล้วล่ะ อืม อันนี้ต้มยำชัดเจนนะ โอ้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  คือเมื่อกี้ลองชิมผงนมแบบไม่มีนะ แต่พอกินผงแบบต้มยำเมื่อกี้ มันแบบว่ามันมีกลิ่นน้ำตาลด้วยเหมือนแบบเหมือนชา เหมือนชาไข่มุกเลยอะ แล้วแบบว่าแต่ว่ามันจะมีรสเผ็ดของต้มยำด้วย ตอนนี้เราก็รอ โอเคครับ ตอนนี้ก็น่าจะได้เวลาแล้วนะ หลังจากที่รอมาสักพักหนึ่งนะ เราลองมาเปิดดูก่อนแล้วกัน หน้าตาดูดีนะ แต่ให้ดูไม่ได้อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวหก เดี๋ยวมันหกให้ดูไม่ได้ โทษทีนะครับ ขอฉีกออกเลยแล้วกัน ไม่รู้ดิ กลิ่นมันออกแปลกๆนะ เดี๋ยวขอออก ปุ๊ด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  ค่อยๆออกมา ค่อยๆออกมา เดี๋ยวต้องคนหน่อย คนให้เข้ากัน อืม น่าจะได้ละ นี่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  เห็นปะจะมีเนี่ยเส้นแล้วก็มีไข่มุก ว้าย เดี๋ยวจะลองกินละ อืม อีกคำเลยรสชาติไม่ค่อยชัด อีกทีแล้วกัน คือยังว่ายังไงดีอ่ะ มันจืดอ่ะมันไม่มีรสไหนโดดอ่ะมันแบบว่า มันกลางอ่ะจืดจัดอ่ะ มันจะเผ็ดก็ไม่เผ็ด มันจะแบบว่านม ก็ไม่นมไปเลย มันจะแบบ ไม่ไม่รู้สิมันแบบมันไม่ค่อยอร่อยนะสำหรับผมนะมันไม่ได้ คือดูเราอ่ะเราคิดว่าเฮ้ยมันว้าวว่ะเฮ้ยมันแปลก แต่รอลากินแบบมันก็คือแบบ อืมรสชาติมันก็ไม่ได้ ไม่ออกแนวจืดซะด้วยซ้ำอ่ะ แต่ตัวเม็ดไข่มุกอะฮะอร่อยนะคือมันพอเคี้ยวเม็ดไข่มุกอะเฮ้ยมันหวาน มันหวานมันมีความหวานตัวเม็ดไข่มุกมันมีความหวานอยู่นะแต่ว่า ตัวเส้นกับตัวน้ำซุปอะค่อนข้างธรรมดา คือธรรมดาเลยอะ ธรรมดาจริงๆฮะธรรมดาธรรมดาเดี๋ยวเราจะลองแบบใช้หลอดดูดเต้นดูนะว่าจะเป็นไง หรือว่าที่เราอาจจะได้รสชาติน้อยเพราะมัน ร้อนหรือเปล่าเออ มันอาจจะร้อนก็ได้ ถ้าเราลองให้มันเย็นเนี่ย มันอาจจะได้รสชาติที่มัน น่าจะโอเคเพราะว่าในนี้ก็มี สูตรเย็น สูตรเย็นอยู่ไหนเนี่ย นี่ ก็มีสูตรเย็นอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราลองเอาน้ำแข็งมาใส่ดูซิว่า รสชาติมันจะดีขึ้นไหม อ่ะชิมเลย มันไม่อร่อยเลยอ่ะ น้ำซุปอ่ะ อืมน้ำซุปชัดขึ้นนมชัดขึ้นแต่เส้น ไม่อร่อยเลยหรือว่า ต้องกินเส้นให้หมดวะแล้วค่อยกินนะนี่ คือสรุปว่าถ้วยเนี้ยนะ ดีอย่างเดียวเลยคือไข่มุกที่เหลือไม่อร่อยเลย คือมันไม่ใช่ไม่อร่อยนะสำหรับผมอ่ะมันคือจืดอ่ะ มันคือมันคือคือมันคือทุกอย่างจืดไปหมดเลยอ่ะ มันก็เลยกลายว่า มันไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะแต่บางคนเขาอาจจะกินเขาอาจจะชอบก็ได้นะผมก็ไม่รู้แล้วตอนนี้มันแล้วแต่คนนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ See you
<coughs> ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ